อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ วันนี้นะครับ เห็นไหมครับด้านหลัง หลายคนอาจ เคยสงสัยนะครับว่า Dream นั้นรุ่นแรกจริงๆแล้วเป็นรุ่นไหนนะครับ ตัวนี้แหละครับรุ่นแรกเลย Dream เขาเรียก Dream ตูดเป็ดนะครับ ตัวแรกของ Honda นะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีมากนะครับสำหรับช่วงนั้น วันนี้นะครับกลับมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกแล้วนะครับ แต่รุ่นนี้จะพิเศษกว่าตรงที่มีสตาร์ทมือนั่นเองนะครับผมรุ่นนี้สตาร์ทมือ เดี๋ยวเราลองไปชมราคากันด้วยนะครับ สำหรับ Dream ตูดเป็ดหรือว่า Dream ตัวแรกคันนี้นะครับ ทาง Honda ได้ ออกมาหลังจากที่ นันทิดาได้ หมดสิ้นอายุขัยไปนะครับ ก็กำเนิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ ผมได้มานะครับ รถลูกค้าจอดอยู่ใต้ถุนบ้านนะครับ อาจจะเคยติดพ่วงมาแล้วด้วยนะครับ มีร่องรอยอยู่นะครับ ขาตั้งเดี่ยวก็หายไป นะครับ แต่ว่าเครื่องยังแน่นเปี้ยอยู่นะครับ ขี่ดีมากนะครับ ไม่มีสะดุดนะครับ คลัตช์ไม่ลื่นไม่หอนนะครับ เครื่องนี้ยังแน่นๆอยู่นะครับ และที่สำคัญครับ เห็นไหมฮะ สติกเกอร์เดิมมากนะครับ Electric Starter ก็คืออ่าเป็นรุ่นสตาร์ทมือนั่นเองนะครับ สติกเกอร์เดิมนะครับ นี่ครับ ดูภายนอกไปนะครับ เดิมๆเลยนะครับ สีไม่เคยทำนะครับ มีลอกลายบ้างนะครับ นี่ครับที่สำคัญ สตาร์เตอร์ก็คือสตาร์ทมือตัวนี้นะครับอ่า แผ่นป้ายยังอยู่นะครับ เล่มก็ยังอยู่นะครับ <laughs> มีเล่มด้วยนะครับคันนี้ เบาะจริงๆแล้วก็ล็อกนะครับ แต่ว่าผมเปิดไว้ตะกี้ นี่ฮะ ใต้เบาะก็ยังเดิมๆอยู่นะฮะ แต่เบาะผมเปลี่ยนใหม่ละ <laughs> ของเดิมผุพังหมดแล้วครับ อันนี้ใหม่เลยนะครับ อ่า นี่นะครับ ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ผมเปลี่ยนแค่บังลมเท่านั้นเองนะครับ หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็เบาะ กระจกคู่หนึ่งนะครับ ระบบไฟออกครบนะครับ สัญลักษณ์ยังอยู่นะครับ โลโก้ของ Dream นะครับ แบตเตอรี่เต็มนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ฮะ ระบบไฟเลี้ยว ออกครบนะครับ อ๋อ อีกชิ้นหนึ่งครับ <laughs> เป็นบังโคลนหน้านะครับ นี่ฮะ เปลี่ยนใหม่ให้นะครับ ให้ดูดีขึ้นนิดนึง บังโซ่อยู่ที่บ้านนะครับ มีนะครับ แต่ว่าเวลาใส่แล้วมันโดนแกกแกกแกกเสียงมันดังก็เลยเอาออกเลยนะครับ นี่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ ก็เอามาให้ เพื่อนๆชาวต๊ะรถเครื่องเก่าได้รับชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงเครื่องกันดูแล้วกันนะครับ ว่าจะถูกใจ กับราคาที่ผมจะ เปิดให้ไหมนะครับ เพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่อยากเป็นเจ้าของนะครับ ก็เดี๋ยวรอชมราคากันนะครับ ส่งได้ทั่วไทยเลยนะครับ คิดค่าส่งตาม ระยะทางตามภาค ตามจังหวัดที่ท่านอยู่นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องกันดูครับ อ่า เสียงเครื่องนะครับ เปิดปุ๊บ ผมสตาร์ทเท้าก่อนแล้วกันนะครับ สตาร์ทเท้าก็จริงๆแล้วน่าจะทีเดียวติดนะครับ แต่ผม อาจจะสตาร์ทไม่แรงนะครับ ครั้งแรก <laughs> อ่า อ่า เดี๋ยวลองชมสตาร์ทมือดูนะครับ ไดอาจจะดังนิดนึงนะครับ เพราะจอดนานนะครับ แต่ใช้ไปใช้ไปเดี๋ยวจะหายไปเองนะครับ อ่า มีเสียงไดแชะนิดนึง แต่ไม่เป็นไรครับ หรือว่าติดดีนะครับ นี่ฮะ เดินเบาสบายนะครับ ไฟหน้าออกครบครับ ไฟหรี่สองข้างนะครับ ล็อกแรกจริงๆแล้วจะเป็นไฟหรี่ เปิดตอนเย็นๆนะครับ อ่า แล้วก็ไฟหน้า ไฟสูงไฟต่ำนะครับ เครื่องดีมากครับเนี่ย ไม่มีเสียงเลยครับ เงียบกิ๊บเลย บิดติดมือเลยนะฮะ เขาบอกรุ่นนี้ใช้ดีสุดตระกูลดรีมนะครับ สมัย ยี่สิบ ปีก่อนๆนะครับ ตัวนี้แหละครับ เจ้าของตลาดเลย ราคานะครับ ผมเปิดให้ในราคาสำหรับ เฉพาะ ช่อง YouTube ต๊ะรถเครื่องเก่าและเพื่อนๆที่รับชมอยู่นะครับ เก้าพัน บาทครับผม เก้าพัน บาท ราคานี้หาหายากครับสำหรับรุ่นสตาร์ทมือแล้วก็รุ่นหายากตัวนี้นะครับ อะไหล่ยังมีเยอะนะครับมีครบด้วยนะครับ หาไม่ยากครับ ฟังไม่ผิดครับ เก้าพัน บาทเพื่อนๆคนไหนที่กำลังรับชมอยู่นะครับ สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ อ่าหรือว่าจะแอดไลน์ เบอร์โทรนะครับ หรือว่าจะแอดทางแชทนะครับ Messenger นะครับต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ เก้าพัน บาทครับ สตาร์ทมือนะครับมีเล่มให้นะครับส่งได้ทั่วไทย สำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมอยู่ณขณะนี้นะครับ กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็จะได้ไม่พลาดรถมอเตอร์ไซค์เก่าๆและก็สภาพดีนะครับ อาจจะไปอยู่กับมือท่านสักคันหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ ต้องลาไปด้วยกับ Dream ตูดเป็ดหรือว่า Dream ตัวแรกนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ